สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ค่อนข้างจะไม่ปกติเลย เกิดขึ้นที่เมืองสีหนุวิลประเทศกัมพูชาครับ
ค่ะ
คือมีการประท้วงใหญ่กลางเมืองเลยนะ แต่ว่าผู้ประท้วงเนี่ยไม่ใช่ชาวกัมพูชา
อืม ใช่ค่ะ
แต่เป็นแรงงานต่างชาติครับ หลายพันคนเลยทีเดียว ออกมาทวงเงินเดือนจากนายจ้างชาวจีน
ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าซับซ้อนมากๆนะคะ เพราะมันโยงหลายเรื่องเลย ทั้งแรงงานข้ามชาติ เศรษฐกิจ แล้วก็ความรู้สึกของคนในสังคมด้วย
ใช่ครับ วันนี้เราก็เลยจะมาลองสำรวจดู มาทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นหน่อยว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรอยู่เบื้องหลัง แล้วคนกัมพูชาเขามองเรื่องนี้กันยังไง
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือรวบรวมมาจากทางฝั่งกัมพูชาเป็นหลักเลยนะคะ ทั้งข้อมูลทั้งมุมมองหรือว่าเสียงสะท้อนในโซเชียลมีเดียต่างๆ ค่ะ
ครับ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาประเด็นสำคัญออกมา ให้เห็นภาพชัดๆ ทั้งสาเหตุ การรับรู้แล้วก็นัยยะที่มีต่อสีหนุวิลงั้นเราเริ่มที่ตัวเหตุการณ์เลยดีกว่าครับ ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ เหตุการณ์นี้เริ่มตั้งแต่เช้ามืดมากๆเลยค่ะ ประมาณตี 4:30ที่สีหนุวิล
เช้ามากเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มแรงงานต่างชาติจำนวนมากที่ข้อมูลบอกว่าอาจจะถึงหลายพันคนเลยนะคะ
พันคนเลยเหรอครับ
ค่ะ มาจากหลายชาติด้วยนะ มีทั้งปากีสถาน อินโดนีเซีย อินเดีย แล้วก็อื่นๆอีก เขาก็มารวมตัวกันส่งเสียงดังเรียกร้องเงินเดือน ที่เขาบอกว่าถูกค้างจ่ายมานานแล้ว
อ๋อ คือออกมาทวงเงินเดือน แล้วมันแค่ลวงตัวเรียกร้องหรือว่ามันมีความรุนแรงเกิดขึ้นด้วยครับ
มีรายงานว่าสถานการณ์มันบานปลายขึ้นค่ะ คือมีการพังประตูบุกเข้าไปในอาคารสำนักงานแห่งหนึ่ง
บุกเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการทำลายข้าวของด้วย ในช่วงที่มันวุ่นวายเนี่ย ก็มีชาวจีนบางส่วนพยายามเข้ามาเจรจาหรือห้ามกัน แต่ก็ดูเหมือนจะไม่สำเร็จเท่าไหร่
อืม
จนสุดท้ายก็ต้องเป็นตำรวจเข้ามาควบคุมสถานการณ์นะคะ
เข้าใจครับ ภาพเหตุการณ์ก็ดูวุ่นวายพอสมควรเลยทีเดียว แล้วอะไรเป็นสาเหตุหลักๆ ครับ หรือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้พวกเขาทนไม่ไหวจนต้องออกมาประท้วงใหญ่ขนาดนี้
จุดเริ่มต้นจริงๆก็คือเรื่องการค้างจ่ายเงินเดือนโดยนายจ้างชาวจีนนี่แหละค่ะ ปัญหานี้มันก็สะสมมาระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ว่าข้อมูลที่เราได้ศึกษามานะคะ มันชี้ไปที่ปัจจัยเร่งตัวหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน ก็คือการที่ก่อนหน้านั้นไม่นานนะคะ ทางประเทศไทยมีการปิดด่านชายแดนบางจุด
เอ๊ะ เดี๋ยว การปิดด่านที่ฝั่งไทยเนี่ยนะครับ มันส่งผลกระทบข้ามไปถึงการจ้างงาน การจ่ายเงินเดือนในสีหนุวิลเลยเหรอครับ มันเชื่อมกันยังไง
ใช่ค่ะ คือผลกระทบมันเป็นลูกโซ่นะคะ พอมีการปิดด่านปุ๊บ เศรษฐกิจหรือว่าธุรกิจบางอย่างในพื้นที่สีหนุวิลที่อาจจะพึ่งพิงการค้าชายแดน หรือมีความเชื่อมโยงกันเนี่ย มันก็เกิดการสะดุดหรือชะงักงันไปเลย
อ๋อ
ค่ะ แล้วสิ่งนี้มันก็ส่งผลโดยตรงเลยต่อสภาพคล่องทางการเงินของหลาย ๆ ธุรกิจ รวมถึงธุรกิจที่เป็นนายจ้างของแรงงานกลุ่มนี้นี่แหละค่ะทำให้เขาขาดเงินหมุนเวียนที่จะเอามาจ่ายค่าจ้าง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าปัญหาเดิมเรื่องค้างจ่ายมันมีอยู่แล้ว แต่พอไทยปิดด่านปุ๊บมันเหมือนเป็นแรงกระแทกจากข้างนอก เข้ามาซ้ำเติมให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีก
ถูกต้องค่ะ ภาพเป็นแบบนั้นเลย แล้วมันยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาซ้ำเติมให้มันหนักขึ้นไปอีก
มีอีกเหรอครับ
มาจากทางรัฐบาลจีนโดยตรงเลยนะคะ
จากจีน
ใช่ค่ะ ที่เขาต้องการให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเร่งปราบปราม หรือว่าสั่งปิดเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆ ที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย อย่างพวกเว็บพนันออนไลน์ หรือว่าขบวนการหลอกลวงต่างๆนะคะ
อ๋อ แสดงว่าเดิมทีธุรกิจนายจ้างอาจจะฝืดๆอยู่แล้วจากการปิดด่าน พอมาเจอแรงกดดันจากจีน ให้ปิดช่องทางทำมาหากิน ที่อาจจะไม่ค่อยถูกกฎหมายเท่าไหร่ซ้ำเข้าไปอีก รายได้ก็ยิ่งหด
ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าจ้าง แล้วแรงงานก็ทนไม่ไหว ระเบิดออกมา
ใช่ค่ะ นั่นคือลำดับเหตุผลที่ข้อมูลพยายามเชื่อมโยงให้เห็นภาพนะคะ คือปิดด่านไทย บวกกับแรงกดดันให้ปรับปรามเว็บผิดกฎหมายจากจีนเนี่ย มันส่งผลให้นายจ้างขาดสภาพคล่องอย่างหนัก แล้วก็จ่ายค่าจ้างไม่ได้ จนนำไปสู่การประท้วงครั้งใหญ่นี้ เหมือนปัจจัยหลาย ๆ อย่างมันประจวบเหมาะเข้ามาพร้อมกันพอดีเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันดูซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นไปอีก ก็คือตัวตนของผู้ประท้วงกับนายจ้างนี่แหละครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุชัดเจนเลยว่า แรงงานกลุ่มนี้ไม่ใช่คนงานในโรงงานหรือภาคบริการปกติทั่วไป
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก
แต่เขาบอกว่าเป็นคนที่ทำงานกับสิ่งที่เรียกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ข้อมูลเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะว่าผู้ประท้วงกลุ่มนี้เนี่ยทำงานให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งมีนายจ้างเป็นกลุ่มทุนที่ถูกเรียกว่าจีนเทาหรือจีนเตานะคะ
จีนเทา
ค่ะคำนี้ก็จะหมายถึงกลุ่มทุนหรือเครือข่ายธุรกิจจีน ที่อาจจะเข้ามาทำธุรกิจที่ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ ออกแนวสีเทาๆ หรืออาจจะผิดกฎหมายไปเลยในต่างประเทศ
คำว่าจีนเทานี่ก็ตรงตัวเลยนะครับ คือกลุ่มทุนจีนที่ไม่ได้ขาวสะอาดนัก ไปทำธุรกิจที่อาจจะหมิ่นเหม่หรือผิดกฎหมายในประเทศอื่น แล้วอาคารที่ถูกบุกเข้าไปวันนั้นก็เชื่อกันว่าเป็นฐานปฏิบัติการ หรือเป็นออฟฟิศของศูนย์คอลเซ็นเตอร์เหล่านี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
สิ่งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสีหนุวิลบ้างครับ การมีอยู่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับจีนเทาเนี่ย
มันชี้ให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเลยค่ะ ถึงการดำรงอยู่ของเศรษฐกิจใต้ดิน หรือว่าธุรกิจสีเทาขนาดใหญ่ ที่อาศัยแรงงานข้ามชาติจำนวนมากมาเป็นคนขับเคลื่อน ซึ่งธุรกิจพวกนี้อาจจะอยู่นอกสายตาหรือว่านอกการรับรู้ของคนทั่วไปในพื้นที่มาโดยตลอดก็ได้นะคะ
คือถึงแม้ว่าสำหรับบางประเทศเพื่อนบ้านเรา เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาจจะเป็นประเด็นที่ได้ยินกันบ่อยๆ จนคุ้นเคยแล้ว แต่ดูเหมือนว่าสำหรับคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเลย เหตุการณ์ประท้วงครั้งนี้มันทำให้พวกเขาประหลาดใจ แล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ คนกลุ่มนี้เป็นใคร มาทำอะไรกันมากมายที่นี่
น่าคิดมากครับ เหมือนมันเปิดให้เห็นอีกโลกหนึ่งเลยที่มันซ้อนทับอยู่ในเมืองสีหนุวิลมาตลอด แล้วพอเกิดเรื่องใหญ่แบบนี้ขึ้นมา การรับรู้ในสังคมกัมพูชาเองเป็นยังไงบ้างครับ ข่าวสารมันแพร่ออกไปแบบไหน การไหลของข้อมูลแล้วก็ปฏิกิริยาเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ ข้อมูลชี้ว่าในช่วงแรกสุดเลยนะคะ สื่อกระแสหลักของกัมพูชาค่อนข้างเงียบค่ะ ไม่ค่อยได้รายงานข่าวนี้เท่าไหร่นัก
อ้าว แล้วคนส่วนใหญ่เขารู้กันได้ยังไงครับ ถ้าสื่อหลักไม่ได้นำเสนอ
มีข้อสังเกตในข้อมูลนะคะว่าข่าวเนี่ยมันเริ่มกระจายจากวงแคบๆก่อน ผ่านคนในพื้นที่สีหนุวิลเอง ที่อาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือคนธรรมดาธรรมดาในโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ คือมาจากคนในพื้นที่โพสต์ก่อน
ใช่ค่ะ คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรก ๆ เลยที่โพสต์ภาพหรือว่าคลิปเหตุการณ์ ก่อนที่มันจะถูกแชร์ต่อๆกันไป
เหมือนเป็นกระแสที่มาจากโลกออนไลน์ก่อนเลย
แล้วการเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ในช่วงแรก ๆ มันเปิดกว้างไหมครับ หรือว่ามีข้อจำกัดอะไรไหม
มีการตั้งข้อสังเกตไว้นิดหน่อยครับว่าช่วงแรกสุดเลยเนี่ย คนที่อยู่นอกพื้นที่หรือว่านอกประเทศ อาจจะเข้าถึงโพสต์หรือคลิปเหล่านั้นได้ไม่ง่ายนัก อาจจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษนิดนึงที่ช่วยให้เข้าถึงเนื้อหาที่อาจจะถูกจำกัดทางภูมิศาสตร์ได้ หรือที่เรียกกันว่าโปรแกรมทะลุบล็อก IP นะครับครับผม แต่พอเรื่องมันดังขึ้นถูกแชร์มากขึ้น ข้อมูลก็น่าจะกระจายไปกว้างแล้ว ตอนนี้คนกัมพูชาก็น่าจะรับรู้เรื่องนี้กันพอสมควร และพวกเขามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างครับ จากคอมเมนต์หรือเสียงสะท้อนต่าง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ข่าวก็ถือว่าแพร่หลายไปมากแล้วนะคะ แล้วปฏิกิริยาที่สะท้อนออกมาผ่านคอมเมนต์ต่างๆในโซเชียลมีเดียที่ข้อมูลรวบรวมมาได้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าหลากหลายแล้วก็ซับซ้อนมากๆจริงๆค่ะ พอจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้เลย
ๆ เป็นยังไงบ้างครับ มันสะท้อนอะไรออกมาบ้าง
กลุ่มแรกเลยนะคะที่เห็นได้ชัดเจนมากก็คือ ความงุนงง สับสน หรือกระทั่งไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อ
ใช่ค่ะ หลายคนแปลกใจมากว่าทำไมถึงมีชาวต่างชาติ โดยเฉพาะจากเอเชียใต้ อย่างปากีสถาน อินเดีย หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างอินโดนีเซีย มาอยู่ในสีหนุวิลเยอะแยะขนาดนี้ แล้วพวกเขามาทำอะไรกันแน่ บางคนถึงก็บอกว่า เฮ้ยนี่มันข่าวปลอมหรือเปล่า เป็นคลิปตัดต่อ หรือตัวเลขผู้ประท้วงมันเกินจริงไปมาก ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นช่องว่างในการรับรู้ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
ครับเข้าใจได้เลยว่าทำไมถึงงง แล้วกลุ่มอื่นล่ะครับ มีแนวโน้มไปทางไหนอีกบ้าง
อีกกลุ่มหนึ่งที่เสียงดังพอสมควรเลยก็คือกลุ่มที่รู้สึกอับอายค่ะ แล้วก็กังวลเรื่องภาพลักษณ์ของประเทศอย่างรุนแรงเลย
กังวลเรื่องภาพลักษณ์
ใช่ค่ะ มีความกลัวว่าข่าวนี้จะทำให้ประเทศกัมพูชาเสียชื่อเสียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ คือกลัวสายตาจากคนไทย
กลัวคนไทยมอง
ใช่ค่ะ มีคอมเมนต์ที่แสดงความกังวลออกมาแบบชัดเจนเลย เช่น ป่านนี้คนไทยคงหัวเราะเยาะเราแล้ว หรือพวกเสียมซึ่งเป็นคำที่บางครั้งเขาใช้เรียกคนไทย ต้องดูถูกเราแน่ๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ ความรู้สึกนี้มันรุนแรงถึงขั้นที่บางคนเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยปิดข่าว หรือลบข้อมูลนี้ออกไปเลยด้วยซ้ำ
โห นั่นเป็นปฏิกิริยาที่แรง แล้วก็สะท้อนความอ่อนไหวในประเด็นนี้มาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วความรู้สึกอับอายแบบนี้มันก็มักจะนำไปสู่การหาแพะรับบาป ซึ่งก็คือปฏิกิริยาในกลุ่มถัดมาเลยค่ะ
หาแพะ
คือการตำหนิแล้วก็กล่าวโทษไปที่ตัวแรงงานต่างชาติอย่างหนักเลยค่ะ
อ้าว ไปโทษแรงงานเหรอครับ
ใช่ค่ะ โทษว่าเป็นต้นเหตุของปัญหา เป็นคนสร้างความวุ่นวาย ใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ เช่น พฤติกรรมต่ำทรามบ้างล่ะ เป็นแก๊งอันธพาลบ้างล่ะ แล้วก็เรียกร้องให้ไล่คนพวกนี้ออกนอกประเทศไปเลย
โห เหมือนเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นจากปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้น เช่นเรื่องนายจ้างหรือโครงสร้างเศรษฐกิจไปลงที่ตัวแรงงานแทนซะอย่างนั้น
มีลักษณะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ เหมือนการผลักความรับผิดชอบออกไป แต่ว่าก็มีอีกกลุ่มที่เขาไม่ได้มองแบบนั้นนะคะ
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกร้องความชัดเจนแล้วก็คำอธิบายจากทางการมากกว่าค่ะ ต้องการให้รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาชี้แจงให้ชัดเจนไปเลยว่า ตกลงแล้วคนกลุ่มนี้เป็นใครกันแน่ มาทำอะไรที่นี่มันถูกกฎหมายหรือเปล่า แล้วทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุรุนแรงแบบนี้ขึ้น ใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเรียกร้องความโปร่งใสแล้วก็ความรับผิดชอบที่มันก็สมเหตุสมผลนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่พยายามเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับปัญหาเศรษฐกิจที่อาจจะใหญ่กว่านั้นด้วย
เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจ
ค่ะ บางความเห็นเขามองว่าการค้างค่าจ้างครั้งนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่ปัญหาเฉพาะจุด หรือเฉพาะกลุ่มนี้ก็ได้นะ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังส่งผลกระทบในวงกว้างอยู่หรือเปล่า ทั้งต่อชาวเขมรเอง แล้วก็ชาวต่างชาติอื่นๆในประเทศด้วย
ฟังดูแล้วปฏิกิริยามันหลากหลายมากจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่สับสน ไม่เชื่อ ไปจนถึงอับอาย โกรธ โทษคนอื่น แล้วก็มีกลุ่มที่เรียกร้องความจริง แล้วก็กลุ่มที่กังวลเรื่องเศรษฐกิจ มันสะท้อนภาพสังคมที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่มันทั้งซับซ้อนแล้วก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนจริงๆ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเผยให้เห็นทั้งความไม่รู้ ความกลัว ความกังวล แล้วก็ความพยายามที่จะทำความเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในมุมมองที่แตกต่างกันไปมากๆเลยค่ะ
ครับ และในมุมของผู้ที่วิเคราะห์ข้อมูลชุดนี้เองล่ะครับ เขามองไปไกลกว่าแค่ตัวเหตุการณ์ประท้วงครั้งนี้ไหม มีการตีความหรือว่าแสดงความกังวลอะไรที่มันน่าสนใจเป็นพิเศษบ้างครับ
ค่ะ มุมมองที่ปรากฏอยู่ในข้อมูลนะคะ เขามองว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ แต่เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยมากกว่าค่ะ
สัญญาณเตือนภัย
ใช่ค่ะ เป็นตัวบ่งชี้ถึงความตึงเครียดที่มันสะสม แล้วก็เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ ในสังคมกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาประกอบกับข่าวการประท้วงอื่นๆ ของคนงานกลุ่มต่างๆ ในเรื่องค่าจ้างหรือสวัสดิการที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
เหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เหตุการณ์เดี่ยวๆ แต่เป็นเหมือนอาการที่สะท้อนให้เห็นปัญหาที่มันหยั่งรากลึกกว่านั้นอยู่
ภาพเปรียบเทียบนั้นใกล้เคียงเลยค่ะ ผู้วิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลถึงกับใช้คำที่แสดงความกังวลออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ เช่นเขาบอกว่ามันใกล้เข้ามาแล้วนะ ที่อาจจะมีอะไรปะทุขึ้นมา
ใกล้เข้ามาแล้ว
ค่ะ หรือมองว่าสถานการณ์โดยรวมเนี่ยอาจจะเดือดร้อนกันทั่วหน้าทุกหย่อมย่าเลยก็ได้ ซึ่งมันสะท้อนว่าปัญหาอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะจุดหรือเฉพาะกลุ่มนี้ แต่เป็นระดับโครงสร้างที่มันกระทบวงกว้างมากๆ
ฟังดูเป็นการประเมินที่ค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันนะครับ มีการคาดการณ์อะไรที่มันดูรุนแรงไปกว่านี้อีกไหมครับ จากข้อมูลที่เรามี
มีค่ะ แต่ว่าอันนี้ต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่า นี่เป็นเพียงการคาดการณ์หรือการตีความที่ค่อนข้างจะสุดขั้วจากมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงหรือคำทำนายอะไร
ครับผม
คือแหล่งข้อมูลถึงกับมองไปถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดความไม่สงบ หรือความวุ่นวายที่มันรุนแรงกว่านี้ได้ในอนาคต ถึงขั้นใช้คำเปรียบเทียบที่ต้องบอกว่ารุนแรงแล้วก็น่าตกใจมากๆนะคะว่า สถานการณ์อาจนำไปสู่สภาวะที่คล้ายๆ กับเขมรแดง 2.0 ได้เลย
โอ้โห เขมรแดง 2.0 เลยเหรอครับ นั่นการเปรียบเทียบที่แรงมาก แล้วก็ชวนให้ขนลุกนิด ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนระดับความกังวลที่สูงมากๆ ของผู้ที่วิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลนั้นจริง ๆ แต่ก็นับเป็นมุมมองหนึ่งที่ถูกนำเสนอไว้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมองไปถึงความเป็นไปได้ที่ว่า หากความไม่พอใจต่างๆ มันยังคงถูกปล่อยให้สะสม แล้วก็บานปลายออกไปเรื่อยๆ เนี่ย อาจจะเกิดการปะทะกันโดยตรงระหว่างกลุ่มแรงงานต่างชาติเหล่านี้กับชาวกัมพูชาเองได้เลย
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ถูกโยงกลับไปที่เรื่องแรงกดดันทางเศรษฐกิจ ที่มีปัจจัยภายนอกอย่างการปิดด่านของไทย เป็นตัวกระตุ้นสำคัญตามที่ข้อมูลเขาวิเคราะห์เอาไว้
ถูกต้องค่ะ ปัจจัยทางเศรษฐกิจถือเป็นรากฐานสำคัญของความกังวลเหล่านี้เลยค่ะ
เอาละครับ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นอีกที เราลองมาสรุปประเด็นสำคัญๆที่เราสกัดได้จากการสำรวจข้อมูลในครั้งนี้กันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ ของการประท้วงใหญ่โดยแรงงานต่างชาติเป็นพันๆคนกลางเมืองสีหนุวิลเพื่อทวงเงินเดือนจากนายจ้างชาวจีน
ครับ อย่างที่ 2 ก็คือ การที่เรื่องนี้มันเปิดเผยให้เห็นความเชื่อมโยง ระหว่างผู้ประท้วงและนายจ้าง กับสิ่งที่เรียกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็เครือข่ายจีนเทา ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงการดำรงอยู่ของเศรษฐกิจนอกระบบ หรือธุรกิจสีเทาขนาดใหญ่ในพื้นที่นั้น
ค่ะ อย่างที่ 3 ก็คือผลกระทบที่ค่อนข้างชัดเจนของปัจจัยภายนอกนะคะ ทั้งการปิดด่านชายแดนของไทยเอง แล้วก็แรงกดดันจากรัฐบาลจีนต่อธุรกิจออนไลน์ผิดกฎหมาย ที่มันส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องทางการเงินของนายจ้าง แล้วก็นำไปสู่การประท้วงในที่สุด อันนี้มันแสดงให้เห็นความเปราะบางของระบบเศรษฐกิจแบบนี้เหมือนกันนะคะ ต่อแรงกระแทกจากภายนอก
ครับผม และอย่างสุดท้ายก็คือ ปฏิกิริยาที่มันหลากหลายแล้วก็ซับซ้อนมากๆ ในสังคมกัมพูชาเอง ตั้งแต่งุนงง ไม่เชื่อ ไปจนถึงอับอาย โทษตัวเอง แรงงาน และก็เรียกร้องความจริง ซึ่งมันเผยให้เห็นทั้งช่องว่างในการรับรู้ แล้วก็ความกังวลต่างๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่ภายในสังคมเขา
ใช่ค่ะ นั่นคือแก่นหลักๆ ที่เราได้จากการพิจารณาข้อมูลชุดนี้นะคะ ทีนี้หากจะลองทิ้งท้ายด้วยคำถามหรือข้อคิดที่มันอิงมาจากเนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ก็น่าจะมีประเด็นที่ชวนให้คิดต่ออยู่เหมือนกันค่ะ
น่าสนใจครับ มีประเด็นไหนบ้างครับ
ใต้พรมนั้นคำถามคือมันเผยให้เห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับธรรมชาติจริง ๆ ของเศรษฐกิจใต้ดิน แล้วก็พลวัตของแรงงานข้ามชาติ ที่มักจะถูกมองข้ามหรือว่าไม่ค่อยได้รับความสนใจในสังคมเท่าไหร่ พวกกลไกปัญหา หรือแม้กระทั่งชีวิตของผู้คนที่เขาดำรงอยู่อย่างเงียบๆในเงามืดเนี้ยมันคืออะไรกันแน่
โอ้ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ประท้วงที่ซับซ้อนในเมืองสีหนุวิลครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการมาร่วมพูดคุยและวิเคราะห์ข้อมูลกันในวันนี้
ยินดีค่ะ
หวังว่าการสนทนาของเราจะช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้น ได้รับความเข้าใจ แล้วก็อาจจะจุดประกายคำถามใหม่ๆให้ไปขบคิดต่อเกี่ยวกับสถานการณ์นี้กันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ